เจ้าของซื้อไว้นั่นซื้อจนว่าขี้คร้านซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ซื้อจนว่าขี้คร้านซื้อแล้วซื้อไว้แบบ ซื้อไว้จนว่าแบบโอ๊ย
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยัง
เห็นตรงไหนเอาหมด
ฮะ
ไว้แล้วบ่
บ่ครับ
ซื้อจนขี้ข้านซื้อตัวใดมาดาม
ซื้อจนว่าขี้คร้านซื้อแหม
ตัวใด
ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่าสิช่วยคนเนาะเจ้าสิว่าจังใด แต่ว่าก็เคยมีหลวงพ่อเพิ่นเว้าไว้อยู่เด้ให้เจ้านั่งสมาธิหลายๆเด้อเจ้าสิได้ช่วยคน
ครับ
อืมจ้ะ
เอาช่วยแบบใดเนาะเจ้าของก็ยังอันนี้
ยังสงสัยอยู่
ถ้าเพิ่นสิให้แบบ มาช่วยทางนี้ก็โอ้บ่แน่เด้
ผู้เพิ่นมาบอกไหมเพิ่นมาแต่หายจากเดือนกับปูนไหม
ไม่เพิ่นก็ว่าภายในสามเดือนเพิ่นว่าภายในสามเดือน
สามเดือน ครับ
แต่ว่าถ้าเพิ่นให้มาเป็นตัวจั่งสิสิสิปล่อยอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้ามาปริศนาจั่งซั้นสิบ่จะบ่ปล่อยนะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามาบอกเป็นตัวก็แบ่งปันได้อยู่
ยังบ่ได้ตียากเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลย
เป็นตัวเก่าตัวเดิม
แม่นค่ะตัวเดิมตัวเก่า ไว้เจ้าของซื้อไว้นั่นซื้อจนว่าขี้คร้านซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ซื้อจนว่าขี้คร้านซื้อแล้วซื้อไว้แบบ ซื้อไว้จนว่าแบบ
ซื้อลอตเตอรี่
โอ๊ย
เห็นตรงไหนเอาหมดบ่ครับ
ซื้อหยังไว้แล้วบ่เจ้
ซื้อจนขี้ข้านซื้อตัวใดมาดาม
ซื้อจนว่าขี้คร้านซื้อแหม
ตัวใด
ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะสิบตัวเดียวนี่
หนึ่งศูนย์นี่นะสิบตัวเดียวนี่
แม่นบ่เน้นศูนย์หนึ่งผมเน้นสิบตัวเดียวนี่
ตรงตรง
แม่น ตัวเดียวนี่
สิบตรงตรงนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความฝันที่มั่นใจคืองวดก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
งวดก่อนสี่หกงวดนี้สิบตัวเดียว
แม่นสิบตัวเดียวจักสิบางใดเนาะ
ปูเพิ่นจะหายจากเดือนบ่ครับ นั่งถามอยู่
ห่วย เพิ่นว่าสิช่วยคนเนาะจักสิว่าจังใด แต่ว่าก็เคยมีหลวงพ่อเพิ่นเว้าไว้อยู่เด้ให้เจ้านั่งสมาธิหลายๆเด้อเจ้าสิได้ช่วยคน
ครับ
อืมจ้ะ
เอาช่วยแบบใดเนาะเจ้าของก็ยังอันนี้
ยังสงสัยอยู่
ถ้าเพิ่นสิให้แบบ มาช่วยทางนี้ก็โอ้บ่แน่เด้
ผู้เพิ่นมาบอกไหมเพิ่นมาแต่หายจากเดือนกับปูนไหม
ไม่เพิ่นก็ว่าภายในสามเดือนเพิ่นว่าภายในสามเดือนแต่ว่าถ้าเพิ่นให้มาเป็นตัวจั่งสิสิสิปล่อยอยู่แต่ว่าถ้ามาปริศนาจั่งซั้นสิบ่จะบ่ปล่อยนะ
สามเดือน ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามาบอกเป็นตัวก็แบ่งปันได้อยู่
ยังบ่ได้ตียากเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ อันเว้าก็เว้าแต่มื้อคืนนี่พระแม่โดดตามลงมาก็เลยเอ้า พญานาคเจ็ด
มันโดดตามใส่น้ำบ่เมื่อคืนนี่
อันหักครึ่งเนาะเจ็ดหยังก็ซื้อเจ็ดสี่ก็ถือซ้ำ
อืม
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
แม่น
ป๊
อืมโชคดีหวย
ถือเสย
าด
ลาวเอ้ย
คือตำลาว
ถ้าแม่นผู้เจ้าเนื่องก็สิเอาเจ็ดเจ็ดสี่เพิ่นมีสององค์เนาะองค์หนึ่งเพิ่นลงน้ำน่ะเห็นมันหักครึ่ง
อืม
อืม ครับ
ก็เลยไปเห็นอันรูปอันนึงที่เป็นนาคปก ถ้าแม่นตัวนี้มาบ่ ว่าจะไปเอาอยู่ แต่ว่าก็บอกเพิ่นด้วยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ นาคเพิ่นนามเพิ่นเป็นเจ็ด
อืม
อืม
เจ็ดเจ็ดสี่เมื่อคืน
บางคนแบบว่าของแตกของหักเจ้าของเอาตรงเนี้ยตกลงน้ำแม่น้ำพูดเนาะเจ้าของบ่
<laughs> มัน
เป๊ะแล้วบัดนี้
ได้คิดหยังแล้ว แต่ว่าเลขน่ะบ่เปลี่ยน
คนอยากเรียนน้ำ ครับ
บ่ฝันเลยเด้บ่ฝันอย่างอื่นแปลก ตัวเดียวนี่
เพิ่นแสดงว่าเพิ่
โตเดียว
ผู้บ่เชื่อก็สิได้เอาล่ะบัดนี้
นให้แล้ว ครับ
ค่ะ
อีหลี
บางคนกะ คือว่าแหละเนาะแบบว่า เอฟ ซี เขาเจ้าตามในงวดที่แล้วนะเขาเจ้าบอกว่าไปตามเพิ่นอีกแน่เธอเพิ่นมีเลขเปลี่ยน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอ่อวันนี้วันที่สามสิบเป็นวันสุดท้ายเนาะก็เลยสิมาถามนี่ล่ะ
ค่ะ ลงเลยเด้อค่ะลงเลยแรงนี่ลงเลย
ฮะ
ช่องใหญ่ๆให้เพิ่นเห็นนะบอก
ครับ
เนาะ
ลงแล้วกัน
ถึงว่า
อืม
ให้เห็นสามตัว
เพื่อปูเพิ่นเมตตาเขาเนาะเพิ่นว่าจะให้สามเดือนอันนี้กับถือว่าเป็นงวดที่สอง
แม่นค่ะอิหยังก็แม่น แม่นค่ะงวดที่สอง
สี่หก ตรงตรงๆงวดแรก
ภายในสามเดือนเด้เพิ่นว่าภายในสามเดือน
ครับ
เพิ่นจะให้จังใดก็ค่ะ
เพิ่นจะให้เป็นตัวแบบนี้ล่ะค่ะคิดว่า เพราะว่าเฮามันก็
อืม
บ่ฉลาดปานใดเด้เนาะ
จะให้สามเดือนแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะภายในสามเดือน
แต่ว่าก็ให้เป็นตูงสี่เนาะ
แม่นค่ะส่วนมากเพิ่นจะให้เป็นตัวเด้
อืม
ถ้าให้นั่น
เพิ่นก็ใจดีเนาะครับเนาะบ่ให้เฮาตีเป็นปริศนา
โอ้ยถ้า
เป็นตัวตรงๆเลย
ถ้าแม่นมาแต่ตะกี้แห่งคักแล้วให้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ก่อนแม่นบ่
ครับ
แม่นค่ะ
ก่อนสิมาสิมาเข้าสี่หกนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นก็ให้ถ้าให้เป็นตัวนั่นเขาเป๊ะๆเด้
เป็นเป็นปูว่ะ คิดว่าเป็นปูว่ะ
อันใดก็ค่ะ
เป็นปูว่ะมาบอกมาดามเนี่ย
ปู่เจ้าที่บ่มาดาม
ก็ บางเทื่อก็เป็นเสียงผู้หญิงเด้ตอนที่สี่หกนั่นเป็น
อืม
อืม
เป็นมาผ่านแบบพี่สาวเป็นเสียงพี่สาว
อืม
แต่ว่าเที่ยวนี้เป็นเสียงผู้ชาย
เสียงกระซิบบ่
แม่นค่ะคือจังได้ยินว่าเป็นเสียงพี่สาวแต่ว่าบ่เห็นพี่สาว
บ่เห็นตัวคน
แม่นบ่เห็นตัวคนเด้ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงบ่ค่ะ
แม่นค่ะเป็นคือจังเจ้าของสิรับแน่บ่รับแน่อิหยังจังซี่เด้
เสียงมากกระซิบเนาะ
เพิ่นว่าจังใดค่ะ
แต่ขนาดรอบนี้เพิ่นว่าเขาสิมาเอาแล้วเนาะเพิ่นรู้ได้จั่งใดว่าพวกเจตังสิมาเนาะ
อืม มือนั่นบ่
ครับ
แม่นได้ป่าแล้วนั่นตามจริงข่อยนัดเจ้าวันพระแม่นบ่วันพระ
ขนลุก
วันพายี่สิบสอง
จังมาแน่ถอนแม่น
แมน
ครับ
บ่ล่ะ
เออ
อันนี้อิหยังอันเขาสิมาเอาแล้วให้เลยเพิ่นน่ะ
คอยขนลุก
เสียเพิ่นน่ะ
อืม
ข่อยก็
ให้เลยว่าติ
แม่น
งงเหมือนกันเนาะ
หมายความว่า
คนขาลูกฮะ
ครับเนาะ
ให้บอกเลยว่าให้บอกเลขเข้าไปเลย
แม่นค่ะให้เลยเพิ่นน่ะ
เพิ่นบอกให้บอกว่าบอกตัวใดมาดาม
สิ เพิ่นว่าสิ
ตัวเดียว
เพิ่นว่า
สิบตัวเดียว
เว้าก็เว้าข่อยแฮ่งย้านบ่แม่นอยู่เนาะอันถ้าถ้าก็อยากให้ ให้ตรงๆแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เจ้าของไปเสี่ยงเซียมซีอยู่
ค่ะ
นำ อันอันนั้นเนาะไปเสี่ยงเซียมซีอันหม้องที่เฮานับถือ
ค่ะ
โอ้ยข่อย เซียมซี่กระโดดออกมาจังซี่ล่ะ
ไปอยู่ศาลเจ้านั่นบ่
แมนเซียมซี่น่ะตามจริงต้องควักแรกของศีลบ่อันนี้เซียมซี่แบบนี้เด้อค่ะ
กระโดดขึ้นเลย
โค้งขึ้นเลย
กระโดดขึ้นมาโค้งลงมาจังซี่เลยขนาดทั้งที่เฮาบ่ได้เว้าเฮาเฮาเว้าในใจ
โอ้ อืม
แม่ถ้าเกิดว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่ได้บอกเพิ่นได้ว่าตัวเลขตัวหยังเลย
บ่ได้บอกเลย
บ่ได้บอกเลย
ค่ะ
ว่าตัวเลขอีหยัง
มันโตใดวะติ
แม่ตัวเลขที่ลูกฝันเมื่อคืนนี่ถ้าแม่นหนึ่งตุลานี่ขอให้ออกมาตัวนั้นเชื่อบ่ไม่นั่นเหาะขึ้นมาจังสิโค้งลงมาจังสิ
หึ
ปา
สี ยังล่ะแต่คนปานนั้นข่อยยังบ่เชื่ออยู่
สิบ
ครับ
ปาดสิบพี่น้อง
ข่อยยังสิบ่อยากเชื่อ กลางคืนมาก็ยังเจ้าของเลยซื้อไว้เนาะกลางคืนมาก็เลยฝันว่านางกินน้ำแม่นบ่
ปันว่านั่งกินน้ำ
แม่นนางกินน้ำขวดขวดหนึ่งนั่นหมดอีกอีกขวดอีกขวดอื่นๆนั่นกินอันละเครื่องอันละอิหยังจังซี่นะกินนิดๆหน่อยๆจังซี่นะ
ค่ะ อืม แต่ขวดเดียวนะกินเบิด
อืม
แม่นค่ะ
ก็เลยมั่นใจว่าสิบบ่มาดาม
มั่นใจแล้วเจ้าของแต่มั่นใจยัง
พี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องสิบตัวเดียวนะคะ เอฟซี
ก็ มั่นใจก็ยังซื้อเทียละเทียละเล็กน้อยซื้ออีกซื้ออีกแล้วก็ซื้ออีกอยู่หั่น
บ่น่าเชื่อ
เว้ยบ่เชื่ออีกแล้วมันก็ซื้ออยู่หั่นล่ะ
บ่น่าเชื่อเนาะค่ะว่าเซียมซีสิกระโดดขึ้นเนาะ
ว้ายเจ้าของยังเงืดอยู่เนาะยังงง
ค่ะ
ให้ถามเนี่ยไอ้สิบนี่ซื้อหลายปันไดแล้ว
โอ้ย
เห็นอยู่ไสก็ซื้ออยู่หันบ่
จนว่าขี้คร้านซื้อ
จนขี้
ซื้ออยู่
ค่ะ
คร้านซื้อ
หั่นล่ะซื้อซื้อย่ำอยู่หั่นล่ะ
สิบแล้วนะ
แม่นค่ะ
ไปเห็นอยู่ไสก็ซื้ออยู่หันบ่มาดาม
ห่วยซื้อแล้วลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว
ป้า แสดงว่าไผเอาสิบมาขายเนี่ยเอาเบิดเนาะ
อืมจ้ะ
เอา <laughs> ทั้งเงินซื้อน้ำเขาหมองนั่นหมองนี่แน่ซื้อน้ำร้านไว้แน่ห่วย
<laughs>
ครับ
อืมแสดงว่า
ซื้อจนว่าขี้ข้านซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อจนว่าซื้อ
ซื้อจนขี้คร้านซื้อ
แม่นซื้อจนว่าขี้ข้านซื้อเดี๋ยวนี้
สิบตัวเดียวคอนรอนเนี่ย
แม่น
แสดงว่ามั่นใจร้ายเนาะ มั่นใจแห้งเด้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่ชอบสิบแต่ว่ามาดามเพิ่นมั่นใจเพราะว่าอันปู่เจ้าที่เพิ่นมาให้สี่หกเนาะงวดว่าหันเนาะ
ค่ะ
เป็นแสงลอยมาลอยหยังมันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นเนาะบ่น่าเชื่อเนาะ
จ้า
บัดนี้งวดนี้นี่มาดามก็คือสิมั่นใจคือเก่า
แต่ว่างวดนี้แปลกคือแบบบ่วันพระน่ะเพิ่นมาให้
อืม
เพิ่นมาบอกนั่นแหมค่ะ
อืม จ้ะ
มาบอกก่อนวันพระ
เพิ่น เขาสิมาเขาสิมาเอาแล้วอย่างประมาณนี้จังซี่นะ
อืมอืม
คือเพิ่นรู้ล่วงหน้านี่เนาะ
เจตังเอาป่ามาเด้
ว่าสิมา
คล้ายๆว่าแอดมินนี่มาหลายช่องอยากให้ดังทั่วประเทศ
เจตังเอาป่ามา ถ้าแม่นบ่ก็เว้าสาธุ
ค่ะ
ถ้าแม่นตัวนี้โอ้ยถ้าแม่นตัวนี้อย่าเพิ่งมาหาข่อยได้ข่อยปิดร้านซะก่อน ถ้าแม่นตัวนี้อย่าเพิ่งมาเด้อให้ข่อยปิดร้านซะก่อน
ได้ยินว่า เจ้าสิไป
ข่อยย้านอยู่เด้อถ้าดังมาน่ะ
เจ้าสิไปลี่อยู่ไส
เจ้าสิไปรีอยู่ไสสิบเจ้าดังบาดนี้
โอ้ยคนไปตลาดโอ้เจ้าคือดังแท้พะนะ
เอา
อิหยังล่ะก็เลยว่า
แต่แต่ว่าบ่แม่นเว้าได้ที่แรกนี่เลขสิบเนี่ยไม่มีใครชอบนะ
ใช่
ตั้งแต่ตัวเลขที่มาดามเนี่ยออกก่อนเพื่อนได้ค่ะ เอฟ ซี
อย่าว่าเด้อ
ออกเจ้าออกก่อนหมูแม่นบ่
แม่น
ถ้าเบิ่งคลิปนี่
ข่อยยังเว้าเลยว่าเลขตัวนี้น่ะสิมีไผเอาบ่
เออ บัดนี้เด้
เชื่อบ่ในฝันข่อยนั่น
เออ
คนบ่ในฝันน่ะ
เออ
คนไม่อยากเอาเลย
แม่น
อืม
ข่อยนี่ข่อยนี่ซื้อผู้เดียวในความฝันนี่ข่อยสิบอกเลยว่าคนไม่อยากเอาเลยเลขตัวนี้นั่น
อ่า อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิมาเปลี่ยนโค้งสุดท้ายบ่เลข
จ้า
อืม
ตัวนี้ แต่ว่าในความฝันนั่นมันมันเหมือนมันเหมือนไม่ค่อยมีคนเอา
เป็นจังได เจ้า
อืม
คล้ายๆว่าเพิ่นมาบอกขนาดนั้นเด้
สิได้ผู้เดียวบ่
จ้า
มาบอกว่าคนบ่อยากเอาน้ำพุ่นเด้
บ่แม่นที่แรกเจ้าคิดว่าบ่มีไผเอาแล้วค่อยได้ผู้เดียวแท้
ว้าย เอาแต่มาข่อยสิเลี้ยงเองเนาะป่าข่อยว่า
ๆค่ะ
บ่มีไผเอานำเฮาดอกติหนึ่งศูนย์นี่ติ
เออ แต่อันเห็นบ่แต่อันแต่หลายๆช่องมากข่อยบ่เว้าได้เสียงเสียงไปเสียงเซียมซี่ย่ำ
บ่
แม่นค่ะ
ครับ
ทันได้บอกเขา
แม่น
แล้วกลางคืนมาอีกคืนที่สองเพิ่นยังแบบเป็นแบบยังยังมาย่ำ
แม่นบ่ สรุปอะที่มั่นใจอะที่แรกที่เพิ่นว่าอั่นหลังจากที่เอาปลามาให้กินแล้วก็คือฝันเนาะ
แม่นค่ะ
หนึ่งศูนย์เนาะหลังจากหันมาก็คือไป
เซียมซี
ไปไส
ไปเสี่ยงเซียมซี่
ไปเสี่ยงเซียมซี
แม่นค่ะนับถือเด้ตรงนี้
เจ้าแม่กวนอิมบ่
ค่ะ
แม่น
บัดนี้พ่อไปเราเป็นยังไง
ว้ายไปสั่นบ่ทันน่ะสั่นโดนเนาะโอ้เจ้าของถาม
อืม ถามว่า
เพราะว่าเจ้าของก็ยังบ่แบบ
อืม
บ่จั่งใดล่ะโอ้แม่นอีหลีบ่ประมาณนี้คือเลขตัวนี้นั่นโอ้ยเนาะอย่าให้เว้าหลายว่าเลขตัวนี้
ยังบ่มั่นใจตัวนี้ ว่าน่าเป็นไปได้สิบ่
มันแปลกเด้มันแปลกอีหลี
ค่ะ ค่ะ
อันแม่นอยู่บ่เลขที่ผู้ข้าฝันเมื่อคืนนี่มันแม่นอยู่บ่บ่เซียมซีต้องแปลกๆจังซี่บ่อันนี้เซียมซีคือคนดึงขึ้นมาจังซี่แหมค่ะแล้วก็ลอยลงมาตัวน่ะ
ตกปัก
ตกปั๊บจนว่าเอิ้นเอื้อยมาเบิ่งนะมึงมาเบิ่งไม่แปลกบ่ออกขนาดเฮาบ่ได้เอ่ยแม้กระทั่งตัวเลขตัวเลขน่ะ
ในเซียมซี เลข
บ่
อืม
หยังเซียมซี
ได้เอ่ยเลย
เลขหยัง
ก็สี
<laughs> สิ
สิบ
อืม
พี่น้อง
สิบตัวเดียวกัน
ตรงกับปูมาบอกอีก
ก็ตรงกัน
ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
ไม่เฮาก็ย้านเนาะเว้าก็เว้าเฮาก็เฮา
สิบพี่น้อง
<laughs>
บอกว่า
มาดามพันย่านบัดนี้
เออว่าว่า
ว่ามันก็ตรงกัน
มันบ่แม่นว่าย่านได้มันขนลุกเขาเอิ้น
เออ มันแปลก
ขนลุกมัน
แม่น
ขนลุก
แปลก
มันแปลก
มันคือมันแปลก
เออ
ว้าย
พิสดารแม่นบ่ค่ะแล้วมันขนลุกแม่นบ่
อันนี้ แม่น
อืม
ว้ายแปลกเด้อ
แปลก